We're close.
เราใกล้ถึงแล้วข้ารู้สึกได้ถึง
I can feel it.
พลังแห่งแอบสูตเลย
The Absolute.
พลังตรงนี้เนี่ยโอ้โหโคตรแรงเลยจริงๆ
Its power is strong here.
เดี๋ยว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 นั่นใครอะเซอร์ลอดเคิร์สนะครับนะ คิดว่าน่าจะพูดคุยได้นะครับนะ จริงๆด้วยครับ คือเขาใช้เป็นระยะระยะเลยนะครับนะเอาภูตมาขังไว้อะแล้วก็เป็นเออหอคอยภูตอย่างนี้เลยนะครับนะ สมพอทำไมอยู่กันได้นะครับนะไอเราก็นึกว่าเขามีพลังพิเศษอะไรนะครับอ๋อเปล่าครับกูแค่มีของดีแค่นั้นเองครับ
Halt!
หยุดเดี๋ยวนี้
Her thoughts invade your own, hunting for recognition.
เธอพูดมากับคนที่บุกรุกเข้ามาเนี่ย
Your parasite offers it
อันนี้เป็นเสียงของ narrator นะครับนะ
readily.
แน่นอน
True soul, a pleasure.
เอ้าท่านเป็น True Soul เหรอด้วยความ ยินดีค่ะ
What news from the field?
ว่าไงคะท่านเจออะไรมาบ้างคะเนี่ย <laughs> จะฆ่าเขาเลยเหรอใจเย็น นี่ก็รีบนะครับอ๋อไม่มีของก็มีเล็กน้อยจริงๆอ่ะอ่าแล้วมีข่าวข้างในบ้างไหม
General Ketheric's advisor went off on a field trip.
ท่านนาย พล อ่าแคทริกน่ะมีที่ ปรึกษาและในตอน
Zarel's in charge till he gets back.
นี้คือกำลังเดินทางออก ไป
Zarel's in the audience chamber, True Soul.
ข้างนอก เอาเป็น ว่า
Go right ahead.
ถ้าอย่างนั้นถ้าท่านจะไปรายงานแล้วก็เชิญท่านเข้าไปข้างในเลยค่ะเลยก็ได้ครับ จริงๆถ้าพูดว่า in her name นะครับกูว่านะครับนะมันน่าจะแบบดูแปลกนะครับนะเหมือนแบบ Hail Hydra โอ้ขอโทษด้วยนะครับว่าท่าน
True so, but there'll be another along soon enough.
คงจะมาช้าไปตอนนี้ไม่มี เรืออยู่ที่ท่าแล้วนะครับนะ
We're already stacking the cargo.
ก็คิดซะว่าอีกลำหนึ่งกว่าจะมานะครับก็คงสักพักใหญ่ๆนะครับนะตอนนี้เราได้แค่เตรียมของเพื่อจะขนขึ้นเรืออ่าขนอะไรไปเหรอ
Note,
ไม่ใช่ ของสำคัญครับผม
just supplies for the battle ahead.
นะแล้วก็เราก็ไม่ทราบด้วย จริงๆว่าข้างในคืออะไร
I've already checked it twice over.
As the symbol glows,
ก็แค่ของที่จะส่งไปที่ เออสถาน
power courses through you.
รบข้างหน้าครับผมนะแล้วสัญลักษณ์ที่อยู่ที่ตาซ้ายเขาก็โตขึ้นมานะครับนะใช้พลังเลยแล้วกันนะครับนะก็
Authority.
your job to is to guard ดูเหมือนว่าหน้าที่ของนายคือเฝ้านะแต่ว่าไม่ใช่ว่านายต้องรายงานฉันด้วยหรือเปล่ากันนะว่ากำลังขนอะไรไปอยู่เหรอโอ้โห critical perfect นะครับนะ
Uh,
เออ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 ใช่ครับท่านครับท่าน
right you are, I suppose.
โอเคครับ
Check away.
เชิญเชิญมาเช็คดูได้เลยครับนี่ไงก็คือเป็นตราสัญลักษณ์ของพวกโจรจริงๆด้วยนะครับนะคุณรู้สึกได้เลยความรู้สึกผิดแผก
Familiarity radiates from one barrel amidst the cargo.
เนี่ยที่มาจากถังนี้นะ มันเป็นของที่จะถูกส่งไปอย่างนั้นเหรอไอ้
Tadpoles,
เจ้าหนอนข้างในที่อยู่เนี่ย
sleeping and scarcely aware, but echoing yours a hundredfold.
พวกมันเนี่ย กำลังสื่อสารย้อนกลับมาหาคุณอ๋อข้างในนี้ไม่ใช่ระเบิดของพวกโนมที่ทำให้แต่เป็นเอาบรรดาพวกหนอนที่ใส่โหลครับนะบรรจุเป็นเซตๆเนี่ยเพื่อจะเอาไป ยัดเข้อย่าบอกนะว่าพวกแม่งรู้วิธีการเพาะพันธุ์หนอนน่ะคุณผู้ชมครับเฮ้ยอีเชี่ยแม่งล้ำว่ะอ๋อก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมพวกกิจยากีถึงพยายามยึดที่นี่ให้ได้นะครับเพราะว่าน่าจะได้ข่าวมาแล้วว่าที่นี่น่าจะเป็นแหล่งผลิต <laughs> แหล่งผลิตและแหล่งแหล่งซ่องสุมอันหยัดอันบักใหญ่นะครับนะชัดแล้วล่ะสัญลักษณ์เนี่ยก็น่าจะเป็น
Of the Zhentarim.
สัญลักษณ์ของพวกโจรเซนทาริมนั่นแหละ
It seems their pursuit of profit extends even here.
พวกนี้เนี่ยก็คือว่ามีผลประโยชน์เบื้องหลังกับพวกนี้จริงๆด้วย
Your interference stokes the tadpoles into a boiling frenzy.
ดูเหมือนว่า ผนังของมันหนาเกินไปจนไม่สามารถที่จะ ส่งข้อความไปยังหนอนที่อยู่ข้างในได้ และต่อให้ส่งเข้าไปได้ก็รู้สึกถึงความแบบสับสนอลหม่านและความคลั่งออกมาจากเจ้าเครื่องนี้นะครับนะ เราสามารถยกย้ายไปได้ด้วยนะครับนะ โอเค คือเราบอกเขาแล้วเนาะ แล้วเขาก็เบลอๆนะครับนะ เราก็เลยสามารถยึดของเข้าไปได้ด้วย โอ้โห เลือดเจ็ดสิบเลยนะครับนะ แล้วได้ออร่า แล้วก็ได้ Moon Shield ด้วยนะครับ แปลว่าถ้าเกิดว่าใส่ Moon Shield นี่ก็คือจะไม่ได้รับผลของอันนี้อยู่แล้วเหรอ ถามใครครับ <laughs> ถามพวกผมเหรอครับนะ ไม่ต้องสืบ เลยที่นี่แหละ
This is where we'll discover the secret of the Absolute.
ที่ ที่พวกมันอยู่ เนี่ย เป็นที่อยู่ของพวก Absolute เฮ้ย มีหนึ่งในคนของพวกเราเนี่ย ได้นำ
Should they accept the Absolute?
True Soul เข้ามาเหรอเนี่ย เราควรจะยอมให้เข้าไปไหม
Then I shall have to keep them busy praying for mercy from other gods, won't I?
เฮ้ย เอาเป็นว่าเราก็มีเรื่อง วุ่นวายมากพออยู่แล้วไม่ใช่เรื่อง ไงอ่ะ อย่างเช่นการที่ต้องไปสวดภาวนาน่ะ ถึงเวรแล้วไม่ใช่เรื่องไงกันล่ะ คุณเลนนะครับนะ ก็ คือหลวงพ่อเนาะ
Be a dear and strike me deaf.
เอาเป็นว่าด้วยความเคารพนะครับ
Our guests are especially sobby today.
นะ หู หนวกหรือไงกัน ล่ะ ตอนนี้เรามีแขกแค่นี้ก็มากพอแล้วนะครับนะ เอ้า หน้า ใหม่หรอกเหรอ
Do as the warden says, when she says, then you'll be fine.
ทำในสิ่งที่นางสั่ง แล้วเจ้าจะสบาย
You were witnessed assaulting someone.
การโจมตีใครสัก คนเนี่ยมันก็จะเกิดเรื่องขึ้น
You're headed for the cells.
อือหือ เอาเข้าไปครับ free turn ไปหลาย turn แล้วครับนะ อือหือ เข้าเก้าครับ อือหือ ประตูก็พังอีกครับคุณผู้ชมครับ โอ้ย อือหือ โดนลุมครับ อือหือ การที่อยู่อย่างลำพังนั้นน่ะ
Harsh nights thou hast sought no.
สุดท้ายแล้วเนี่ย ความมืดมิดก็จะเข้ามาย่ำกราย ถ้าหากว่าเจ้าไม่ได้มีสหายคอยช่วยร่วมรบนะ ผมไม่ได้ต้องการ partner ซะหน่อยนี่ครับ
Love is no domain of mine,
ความรักเนี่ยไม่ได้อยู่ในจิตใจของเจ้าเลยงั้น หรือ
but it is often cited as the purpose of mortal life.
ทำไมกันหนอ ทั้งๆที่ เมืองแห่งนี้ เนี่ยเต็มไปด้วยสิ่งที่มีชีวิตชีวา
Wherefore turn'st thou from?
เอ อ สถานที่ใดกันแน่ล่ะ ที่เจ้าเนี่ยกำลังจะไปหาหรือค้นหาหรือเจ้ามาจากที่ไหนกันแน่เนาะ ก็ไม่มีใครอ่ะทำให้ผมพึงพอใจได้อ่ะครับ กับข้อที่สองนะครับนะ ก็บรรดาผู้ที่ติดตามของผมนะครับนะ ไม่สามารถทำให้ผมเนี่ยชื่นชอบพวกเขาได้กับข้อที่สามเลย ผมมีสิ่งที่ผมอยากจะทำอ่ะ ก็เลยเป็นเหตุผลสินะว่าทำไมเจ้าถึงอยู่เพียงลำพัง
Alone.
ขนาดคุณผู้ชมดูอ่ะ ขนาด undead คนนี้ยังถามเลยอะครับว่าทำไมเจ้าอยู่คนเดียวมาได้นานขนาดนี้นะครับนะ <laughs> เออ คุณรู้ไหมว่ามีวิธีการทำให้ Shadow Curse อ่ะมันหยุดทำงานไหม
This land is more than just
สถาน ที่แห่งนี้เนี่ยเป็นสถานที่ ที่มันถูก
soil and rock, root and leaf.
สิงหรือถูกสาปไปยันดินแล้วก็ก้อนหิน
It is a living being,
รากไม้ ใบไม้
in the form of a young Fey boy,
ชีวิต ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยยังอ่อนเยาว์ นักแต่สุดท้ายแล้ว
with the forest itself in his eyes.
เนี่ยแม้แต่ผืนป่าในตาของแห่ง นี้
His name is Thaniel.
ชื่อของเขาคือทาเนี ยล
I've met him
ถ้าหากว่า ฉันคุยกับเขาได้เดี๋ยวบางทีอ่ะฉันน่าจะสามารถ
in my meditations, but since the curse was unleashed,
เข้าไปเพื่อเยียวยาเขาได้
I have not felt his presence.
เพียงแต่ว่าต ราบใดที่คำสาปมันยังมีพลังอำนาจ ขนาดนี้เนี่ยเขาก็ยังถูกกักขังแยกออกไป
He is its prisoner, I fear.
ข้าชักจะกังวลแล้วสิ
And as long as he remains so,
ว่านานแค่ไหนกันแล้วนะ
his domain will lie in darkness.
ที่ ท่านเทพองค์นี้ที่อยู่แห่งปัตตภีนี้อ่ะ
But
ถูกแยกออก ไป
if we can find him,
เพียงแต่ถ้าหากเราเจอ เขาแล้วก็เราน่าจะสามารถหยุดยั้งคำสาปนี้
we can break the curse.
ได้
If you learn anything of the Shadowfell,
บางทีอ่ะไม่ใช่แค่ Shadow Fell อย่างเดียวนะ
or of a boy with the forest in his eyes,
ห รือ บรรดาต้นไม้ต้นน้อยที่กำลังแตก หน่ออ่อนก็จะได้มาลืมตาดูโลกอีกครั้งหนึ่ง
find me at once.